สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ อนุตตรีย์บ้านนา อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งอยู่ท่าพี่น้อง ท่านได้มีแนวกินพี่น้อง ท่านได้มีแนวกิน กินอันนี้ก็อิ่มดอกพี่น้อง กินฮองท้องไว้ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วค่อยมาหาใหม่พี่น้อง อันนี้ หน้านี่ โอ้ย อยู่หลังบ้านพี่น้อง ออกห้าเคียพี่น้อง อยู่หลังบ้านตอนนี้ออกห้าเคีย โอ้ย พี่น้องเบิ่ง อันนี้เคียนี่ อีกเคียนี่ ลูกใหญ่พี่น้อง อันนี้เคียนี่ตัดก่อน ลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้เบิดมื้อคืน มื้อคืนเอาไปต้ม มื้อคืนเขียวกว่านี้เด้พี่น้อง มื้อคืนเขียวกว่านี้เอาไปต้ม คันหน่วยสุกนี่กินได้หน่วยสองหน่วยก็บ่เบิด คันต้มอะสามสี่หน่วยนั่งกินเด้พี่น้อง มันคือต่างกันแท้ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ได้ยินแต่เพิ่นว่า กินกล้วยต้มได้เป็น 10 หน่วยก็กินได้ คันกินกล้วยสุกนี่หน่วยหนึ่งก็อิ่มพี่น้อง หน่วยที่สองก็บ่เบิด <laughs> มาลองเบิ่งมื้อคืน มื้อคืนข้อยต้มเด้พี่น้อง ต้ม มื้อคืนมันเขียวกว่านี้ เอาไปต้ม 2-3 ทุ่มกันเล่นโทรศัพท์ไปกินไปพี่น้อง <laughs> แม่นอีหลี ห้าหกหน่วย หน่วยใหญ่ๆ แหมพี่น้อง แต่คันว่าจั่งซี้ คันกินสุกเนี่ยก็สิหน่วยหนึ่งเต็มที่ หน่วยที่สองก็สิครึ่งหนึ่งพี่น้อง บ่เบิด เนี่ยพี่น้อง อันนี้เคียนี่บ่ปานใดพี่น้อง อันนี้ ลูกบ่เต็ง เคียนี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วก็ดกพี่น้อง เกือบ โอ้ หลายหวี เอาไปฝากยาย ไปฝากป้า ฝากเอื้อยในบ้านพี่น้อง เจ้าของก็เอาไปกินสองหวี อันเคียนี่พี่น้อง อีกหนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกสามเคีย อีกเคียหนึ่งก็สิตัดมื้ออื่นมื้อฮื้อ อีกสองเครือน้องก็ออกพี่น้อง แล้วอีกอยู่สาน้ำหลังบ้านน้องก็ออกมื้อเช้าพี่น้อง ก็เลยเป็นห้า ก็หวานพี่น้อง มีประโยชน์ ปลอดสารพิษ ปลูก บ่ต้องซื้อกินพี่น้อง หวานจ่วยๆ ตะกี้สมัยเฮาเป็นเด็กน้อย เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เอากล้วยนี่ล่ะป้อนเนาะพี่น้องเนาะ ป้อนไปคู่กับข้าว แทนข้าวได้พุ้นล่ะพี่น้อง กล้วยหน่วยหนึ่งสิเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้สมัยน้อยๆ สมัยข่อยสิทันพ่อแม่เพิ่นหย่ำให้กินเนาะพี่น้องเนาะ สมัยใหม่มาเพิ่นก็ว่า โอ้ย นั่นโน่นนี่บ่สะอาด ใส่ซ้อนขูดขูดพี่น้อง <laughs> สมัยใหม่พัฒนา สมัยเฮาตะกี้ อีแม่หย่ำให้กล้วยให้กินพี่น้อง แต่ใหญ่มาซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นเป็นอีหยังเนาะ <laughs> ปลอดสารพิษ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาอีหยังพี่น้อง ปลูกหน่อเดียวต้นเดียว ตอนนี้อ้อมต้นอยู่พี่น้อง หน่อขึ้น อุ้ย สาบลาบอยู่ งามงามพี่น้อง ได้กินเบิดปีจักปีจักชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำก็บ่ได้หดได้หยังปานนั้นเด้พี่น้อง กล้วยเพิ่นมีน้ำอยู่ในลำตัวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยหน่อขึ้นเต็มอยู่หลังบ้านพี่น้อง แต่สะออนสะออน แนวอยู่แนวกิน กินง่ายๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แม่นุตรีบ้านนา กินจั่งซี้อีหลีเลยพี่น้อง อยู่จั่งซี้ล่ะ กินจั่งซี้ล่ะ คันหิวมาก็ตำบักหุ่ง ทอดไข่หยังไปจั่งซี้แหมพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา บ่ได้ออกไปในบ้านก็หากินอยู่หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง อยากกินตำบักหุ่งติ อยากกินซุปหน่อไม้ติ จั่งซี้อยู่วนเวียน อยากกินทอดไข่ จั่งซี้อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> มาม่าปลากระป๋องสิก็ติดไว้ประจำ มาม่าปลากระป๋องไข่นี่ก็ติดไว้ประจำพี่น้อง บ่ได้ขาด เว้าเรื่องไข่ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกพี่น้อง เพราะว่าไข่เป็ดเลี้ยงเป็ดก็พอได้กิน ไก่แจ้ก็ 30-40 โตพี่น้อง เฮาบ่ให้เพิ่นฟักแล้วจั่งซี้ เฮาก็เอามากินได้ ไก่แจ้ แต่ว่าไก่แจ้มันหน่วยน้อยเท่าไข่นกกระทาพี่น้อง ไก่แจ้แท้เด้ ห้าหกหน่วยค่อยได้น้อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> อันนี้ไข่เป็ดพี่น้อง มื้อวาน มื้อนี้ทันได้ไปเบิ่งอยู่ มื้อวานก็เก็บมาได้สามหน่วยพี่น้อง มึงดู งามงามจ้ะ บ่ทันน้องหมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปไข่ในป่าแหน่หยังแหน่พี่น้อง ในป่าฮวกข้างๆเฮือน นำไปหาเปิดเอา น้องหมาเห็นเฮาไปเปิดนั่นเปิดนี่ มื้อหลังเขาก็ไปเปิดเอง เอาไปเลยน้องหมาพี่น้อง <laughs> โอ้ย หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่สะออนคือหยังนี่ พี่น้องมึงหน่วยกล้วยเนี่ย สะออนนำได้พี่น้อง เคียนี่แหม ป๊าด อันเว้าก็เว้าเถาะ มีที่มาที่ไปต้นเนี่ยพี่น้อง เป็นกล้วยมงคล เป็นกล้วยมงคลเอามาปลูกแบบว่าไอ้หลานแต่งงาน ก็เลยขอเพิ่นมาปลูกพี่น้อง ก็เลยเอิ้นกล้วยมงคล เพิ่นว่าพันธุ์นี้เทิงหวานเทิงหน่วยใหญ่พะนะ เนี่ยพี่น้อง มึงหน่วยเพิ่นดู อันนี้ก็มันหลายรุ่นแล้วพี่น้อง รุ่นใหม่ๆ เคียยาวซ้ำเพียพี่น้อง โอ้ย เฉพาะเป็นหวีสิว่ามัน 10 หวีใหญ่พี่น้อง โอ้ย หลายอีหลี อันนี้หน่อเพิ่น ต้นแรกต้นเดิมเพิ่นพี่น้อง เอิ้นกล้วยมงคลซะ เพราะว่าหลานแต่งงานเพิ่นก็แห่มาสู่ขันหมากแต่งงานก็เลยขอเพิ่นมาพี่น้อง โอ้ย ตาสะออนพี่น้อง เนี่ย ลูกเพิ่น กล้วยน้ำว้าเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าหน่วยใหญ่คัก อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์บ้านเฮาธรรมดาพี่น้อง นี่บ่แม่นว่าบ่หวานเด้พี่น้อง หวานจ้วยๆ โอ้ย กินหน่วยหนึ่งก็อิ่ม อันนี้หน่วยน้อย หน่วยน้อยแต่ก็หวานอยู่ ถือว่าเที่ยงพุ้นติพี่น้อง ค่อยสิหาแนวกิน <laughs> ก็สิกินอันนี้ไปก่อนล่ะพี่น้อง เดี๋ยวโชว์หน่วยใหญ่พี่น้องมึงก่อน นี่พี่น้องดู ต้นนี้หน่วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามและรับชมให้